เป็นศิษย์เก่าคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับแล้วก็คณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ตอนที่เข้ามาศึกษาในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับ ก็มีความประทับใจนะครับ เพราะว่าชอบการเรียนการสอนที่เป็นการฝึกให้เป็นครูนะครับในการสอนเป็นครูช่างอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ อาจารย์เนี่ยมีความเป็นกันเองในการสอนนะครับ ส่วนคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ อาจารย์ก็มีความใส่ใจแล้วก็ดูแลนักศึกษานะครับ เป็นอย่างดีนะครับทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้แล้วก็เอาไปใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมก็ ทำงานหรือว่าดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ด้วยเช่นกันครับผมสำหรับผลงานที่มีความภาคภูมิใจนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ ผลงานนะครับ ก็คือผลงานแรกก็คือ ได้รับได้รับรางวัลนะครับ ตัว Best Paper Award ก็คืองานวิจัยที่ตีพิมพ์นะครับจาก ไอ ทริปเปิล อี นะครับแห่ง ในระดับนานาชาตินะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ได้รางวัลผลงานวิจัยตีพิมพ์ ซึ่งเป็น Best Paper Award เช่นกันนะครับในระดับ International นะครับก็คือ ASEAN Conference on Information System นะครับแล้วก็ระดับในประเทศก็ก็จะมีด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็คือได้รับรางวัลงานวิจัยครับดีเด่นจากมหาลัยโอซาก้า Prefecture University นะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้รับทุนนะครับการศึกษาในระดับทำวิจัยในระดับหลังปริญญาเอกนะครับของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับคือทุนทาคาชิสองปีซ้อนกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ ได้รับทุนวิจัยหลังปริญญาเอกนะครับไปไปวิจัยนะครับที่มหาลัยชิบะนะครับสถาบันเทคโนโลยีแห่งชิบะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นอกจากนี้นะครับเราผมก็จะมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าได้รับ ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นนะครับจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับสองปีซ้อนนะครับ แล้วก็ได้รับทุนวิจัยจากภาคเอกชนครับอีกหลายๆอีกหลายๆแห่งนะครับผมครับ